ช่อง NatKhammin Gaming มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น สิ่งที่คุณจะได้รับในการสมัครสมาชิก คุณจะได้อีโมจิท้ายชื่อของคุณ จะมีสติกเกอร์แบบปั่นๆที่จะเป็นสมาชิกเท่านั้นที่สามารถเล่นได้ และถ้าสมัครสมาชิกเป็นเวลานานอาจจะมีของสมนาคุณที่เป็นของเล็กๆน้อยๆของช่องให้กับคุณก็เป็นไปได้ สมัครสมาชิกกันได้สนับสนุนกันเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณครับ สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown versus. Raw ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมนะ มาก็เรียกว่าคลิปนี้นะครับผมนะเป็นคลิปที่อ่ะแน่นอนแหละนะ ถ้าเป็นแมตช์ที่ไม่ได้มีการขอนะครับผมนะ หรือว่าไม่ได้อยู่ในซีรีส์เอามาสดหรือว่านะซีรีส์ประตูต้องเฮ้ยแน่นอนว่าคลิปนี้ก็จะเป็นการให้นะเพื่อนๆมา request แมตช์กันอีกเหมือนเดิมแหละนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนใดเราก็จะเอาแมตช์นี้มาเรียกว่ามาปูทางกันไว้ก่อนละกันนะครับผมนะ แมตช์นี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสองคนนี้เคยเจอกันมาแล้วหรือเปล่าในเวอร์ชันที่เป็น one on one นะ ถ้าให้นึกแบบไวๆนี้นึกไม่ออกนะครับผมนะ แต่ว่าก็น่าจะเคยเจอกันมาบ้างแหละนะ ตามแมตช์พวกแมตช์ tag team อะไรพวกนี้นะครับผมนะ นี่ครับออกมาก่อนเลย นี่ครับมาแล้ว ก็ปัจจุบันครับเป็นประธานฝ่ายครีเอทีฟนะแห่ง เอ็น เอ็กซ์ ที นะครับผมนะ นี่เชฟชอนฮะ นี่อ่ะคนดูบอกไอ้ยอยากดูฉันปล้ำใช่ไหมฮะนี่ วันนี้ฉันจะมาปล้ำให้ดูเข้าใจเปล่าฮะ sexy boy ฮะ นี่มาจุดพลุซะหน่อย นี่ปุ้งก็ให้นะ อยู่กันในสนาม Backlash ครับ สนามที่ต้องบอกว่านะ นี่ครับนะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมนะ ประมาณวันที่สิบเนาะสิบพฤษภาคมนะครับที่อ่าเซนต์หลุยส์มิสซูรีนะ บ้านเกิดของแรนดี้ออตันนะครับผมนะ แมตช์นี้เป็นแมตช์การปล้ำครับ Iron Man Match สิบห้า นาทีด้วยกันนะครับผมนะ ใครที่มีแต้มสูงสุดนะ จะเป็นผู้ชนะไปในแมตช์นี้ ออกมาก่อนครับจากซานอันโตนิโอเท็กซัสนะนี่ The Heartbreak Kid Shawn Michaels ชอนไมเคิลส์ครับ ออกมาแล้ว sexy boy นะ นี่ครับ ก็นักมวยปล้ำที่เป็นตำนานนะ ในส่วนของ WWE นะครับผมนะ อดีตแชมป์โลกแชมป์ tag team นะครับผมนะ อินเตอร์นะสำหรับชอนไมเคิลนะครับผมนะ นี่ครับผม ก็แชมป์โลกที่น่าจะสี่สมัยนะสำหรับชอนไมเคิลนะครับผมนะ ครั้งสุดท้ายที่ชอนได้จะเป็นช่วงปี สองพันสอง นะ ใน Survivor อ่า Survivor Series นะครับผมนะ ตอนนั้นนี่จัด Elimination Chamber ครั้งแรกเนาะ นะครับสำหรับชอนไมเคิลนะ นี่ครับผมนะ ก็เรียกว่า retire ไปปี สองพันสิบเอ็ด นะอ่า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นะ ช่วงที่เป็นในส่วนของ นะ WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบหก นั่นเองนะครับผมนะ แพ้ให้กับ The Undertaker ไปในกติกา Streak นะครับผมนะ Streak versus Career นะ แต่ว่าก็กลับมาปล้ำอีกครั้งหนึ่งในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ ในกติกาในส่วนของ Tag Team นะ ดี เอ็กซ์ กับ Brother of Destruction นะ ซึ่งก็ชนะไปได้ครับ แต่แมตช์นี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วกันนะ ขณะที่คู่ต่อสู้ครับนี่เอาเวอร์ชันเก่ามาเลยฮะนี่ จากชิคาโกอิลลินอย ซี เอ็ม Punk ไม่ ซี เอ็ม Punk ครับผมนะ คือใน WrestleMania นี้ใช้เพลง This Fire Burn เนี่ยนะ หลายๆคนนี่คือแบบโอ้โห ชื่นชอบซะเหลือเกินนะ ก็เลยเอาเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยแหละมานะ มาปล้ำให้ดูกันในแมตช์นี้นะ Iron Man แมตช์สิบห้า นาทีครับ จะเป็นอย่างไรรอดูรอติดตามกันได้เลย ซี เอ็ม Punk ครับ เจอกับทางด้านของชอนไมเคิลนะ ก็ฝากกดติดตามกันได้หน่อยครับ ช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ ถ้าชื่นชอบเกมมวยปล้ำนะ ไม่ว่าจะเป็นภาคนี้นะ SmackDown versus Raw ปี สองพันสิบเอ็ด ที่ถือว่าจะเป็นภาคหลักที่เราทำนะฮะ หรือจะเป็นเกมแบบพวก Here Comes the Pain อะไรพวกนี้นะ ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ละกันนะ ถ้าใครอยากดู เกมไหนนะ ถ้าหาทำได้นะครับ ก็จะหาทำมาให้ได้ดูกัน มา แมตช์นี้จะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวกลับมานะ Iron Man แมตช์สิบห้า นาที ซี เอ็ม Punk ปะทะชอน มิตรชัยไมเคิลนะ นี่ครับ พักกันสักแป๊บเดี๋ยวกลับมาครับผม ไปฮะ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาลุยกันดีกว่าครับ แมตช์นี้นะ Iron Man แมตช์สิบห้า นาทีครับ ชอนไมเคิลเจอกับ ซี เอ็ม Punk นะ ก็ถือว่าตำนานที่นะ หนึ่งคนก็ถือว่าเป็นตำนานวงการมวยปล้ำนะครับ ส่วนอีกคนนึงนี่ตอนนี้ก็ยังปล้ำอยู่นะ ซี เอ็ม Punk นะ ก็ คิดว่าใน Backlash นี่อาจจะมีแมตช์นะระหว่างทางด้านของ นะ ซี เอ็ม Punk จับคู่กับโรมันเรนนะ เจอกับทางด้านของเซธโรลินส์นะ แล้วก็บรอนเบเกอร์ก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะครับผมนะ ก็ต้องรอลุ้นกันแหละว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ มา มาดูแมตช์นี้กันต่อดีกว่า อ่า ก่อนดีกว่านะ อันนี้เจซีเอ็มพังนี่ก็เหมือนจะเป็นชุดในช่วงที่นะ เออ ใน WrestleMania เด้ๆเลยเหมือนกันนะทำไม่เล่นไปนะครับเนี่ยนะ คือ ซีเอ็มพังนี่ใส่กางเกงสีเหลืองนะ กางเกงในสีเหลืองนะครับผมนะ ก็แต่ว่าในเกมนี่คือแกยังไว้ผมยาวที่เป็นเวอร์ชั่น Straight Edge เลยนะ Straight Edge of So อ่า Straight Edge of อ่า เออ น่าจะใช่แล้วมั้ง Straight Edge Society เนี่ย เออ นะครับผมนะ ลัทธิที่ให้คนอื่นโกนหัวหมดฮะ ยกเว้นตัวเองนะ ซีเอ็มพังนะครับผมนะ ส่วนชอนตอนนั้นนี่ก็เรียกว่าอยู่ในแก๊ง D-Generation X นะ เรียกว่าจับคู่แท็กทีมกับทางด้านของ Triple H นะ แต่ว่าใจก็คืออยากที่จะล้างแค้น The Undertaker นะในช่วงนั้นนะครับผมนะ จนทำให้ก็เรียกว่าในศึกนะ ใน Elimination Chamber นี่คือเรียกว่าไปอ่าไปเรียกว่าไปตืบจนทำให้ Undertaker เสียแชมป์ World Heavyweight ในตอนนั้นนะครับผมนะ ก่อนที่ก็ประกาศเลยครับผมนะว่าต้องเจอกันแน่ฮะ ในกติกา Streak versus Career อย่างที่บอกไปนะ ชอนไมเคิลกับในส่วนของ The Undertaker นะ WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบหก นะครับผมนะ มา Belly to Belly Overhead Suplex ไปก่อนโดย ซี เอ็ม Punk ครับ กระแทกเข่าหนึ่งทีไม่โดนชอนหลบมาได้ มา กติกาอย่างที่บอกไปครับ ยี่สิบอ่า สิบห้า นาที Time Limit นะ ใครที่จับกดได้เยอะกว่าก็จะเป็นผู้ชนะไปในแมตช์นี้ มา มาดูกันดีกว่าว่า สองคนนี้ครับ ใครจะอยู่ใครจะไป สไตล์การปล้ำนี้ค่อนข้างคล้ายๆกันนะสำหรับทั้งคู่นะครับผมนะ ก็คือเป็นสไตล์ตัวเล็กที่สามารถที่จะเหินหาวทำแมตช์ออกมาได้สนุกนะครับผมนะ ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆนี้ ซี เอ็ม พังแกจะอายุอานามค่อนข้างเยอะแล้วนะ แต่ว่าแมตช์ก็คุณภาพนะครับผมนะ ก็แมตช์ Hell in a Cell ที่เจอกับดรูแมคกินไทร์ก็ถือว่า ห้า ดาวนะครับผมนะ ส่วนแมตช์อ่าคู่เอกสามเศร้านะ ในคืนแรกของ WrestleMania ก็ได้ดาวไป สี่จุดเจ็ด ดาวนะ เกือบ ห้า ครับผมนะ สงสัยตาเดฟบอกเอ้ยมีลูกล้วงหรือเปล่าฮะ ไม่รู้ว่ามีลูกล้วงหรือว่าอ่าไปเซธโรลินไปด่าหรือเปล่าทำให้ได้แค่ สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ดห้า ดาวนะเนี่ย โอ้โหสำหรับ ซี เอ็ม พังนะ โรมันบอกโอ้โหกูกูก็อยากได้ ห้า ดาวเหมือนกันเว้ยนะ โรมันเรนนี่แทบจะไม่ยังไม่เคยได้ ห้า ดาวด้วยซ้ำเลยมั้งนะ มากระแทกไม่โดนครับ โดนเตะอ่ะชอนไมเคิลโดนจับขา โอ้ยการคอซะเลย ซี เอ็ม พัง มายังไงจังหวะนี้ ซี เอ็ม พังจะวิ่งมาทำอะไร โดนโอ้ยอินซึกิริกลับครับ ซี เอ็ม พังโดนชอนไมเคิลอินซึกิริไป ชอนบอกอยากจะสอกบินฮะ แต่ว่ายังก่อน ซี เอ็ม พังตวัดขาเป็น เอส ที โอ ลงไป มาเตะกลางหลังมันสักทีสิ ทิ้งเข่าลงไปครับ ชอนหลบมาได้ เตะก่อนชอน ชอนจับเหวี่ยงไป อัด turnbuckle แล้วจะวิ่งมาจับอ่ะนี่นะ นอนพลาดนะ นอนพลาดนะจ๊ะตัวเอง นอนไว้ แล้วไม่ทำอะไรครับสำหรับชอนเตะสักทีหนึ่งชอนโลโดนตวัดขาอีกแล้ว ก็ เท่าที่หาข้อมูลเลยนะ ก็คือคู่นี้ไม่เคยเจอกันนะครับผมนะ คือมันจะมีอารมณ์ที่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็น Dream Match Dream Match นะ แทบจะไม่มีการเจอกันเลยด้วยซ้ำนะครับผมนะ คือ ซี เอ็ม Punk ตอนนั้นเหมือนจะอยู่ฝั่ง SmackDown นะ ถ้าในช่วงเวลาเกมนะครับ ซี เอ็ม Punk นี่จะเป็นฝั่ง SmackDown ส่วนชอนนี่อยู่แต่ฝั่ง Raw อย่างเดียว นะครับผมนะ ก็เลยแทบจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันเจอกันเท่าไหร่ นะ ถึงแม้ว่าจะมีการอย่างที่บอกไปว่ามีการมาปล้ำ tag team บ้างนะ ในช่วงหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนั้นนี่เหมือน ซี เอ็ม Punk ก็จำไม่ผิดเลยช่วงนั้นไอแมตช์อ่าใช่ไหมถ้าแมตช์ tag team นี้รู้สึกว่า ซี เอ็ม Punk นี่น่าจะตีกับ The Undertaker มั้ง นะครับผมนะ ชอน ชอน Triple H นี่ก็ตีกับ Legacy นะ แล้วก็ซีน่านี่จะจะอ่าตีกับทางด้านของแรนดี้ออตันนะครับ ก็เลยมีแมตช์ tag team กันในตอนนั้นแหละเจอมัน suplex กดเลยกรรมการนับ หนึ่ง สอง อย่างก่อนชอนไมเคิลบอกอย่างจ้านะ ได้แค่สองเท่านั้น ซี เอ็ม Punk ยังไงชอนไมเคิลมี signature ตั้งนานแล้วแต่ว่ายังหาโอกาสทิ้งศอกไม่ได้เหวี่ยงอัด turnbuckle แล้ววิ่งมาทำการเอาโดน โดนจับเหวี่ยงเข้ามุมกลับแต่ว่า ซี เอ็ม Punk โดนตบซะเลยชอนบอกอย่ามาล้อเล่นกับฉัน เนี่ยจะทิ้งศอกทีไร ซี เอ็ม Punk ก็ลุกขึ้นมาก่อนทุกที แล้ว ซี เอ็ม Punk ก้านคอมันร่วงไปเลยละกัน ชอนหลบมา ชอนเตะหนึ่งทีก่อน ชอนบอกมานี่เอาโดนเหวี่ยงเหมือนกัน reverse อัด turnbuckle ไป ชอนมี finishing move แล้วฮะ มายังไงจังหวะนี้ตบสักทีไม่ได้ ซี เอ็ม Punk ก้านคอ ก้านคอกลับเลยฮะ roundhouse kick ฮะ ยังไงชอนบอกเอ้าจะ Sweet Chin ไม่ได้ ซี เอ็ม Punk จะจับก็ไม่โดนหลบมาก่อน ตบสักทีชอนบอกมานี่ Sweet Chin Music เลยละกัน ยังไงจังหวะนี้ชอนกดเลยเปล่าชอนยังไงชอนวิ่งวนอยู่ชอนบอกลากศพมากลางๆเวทีก่อน เดี๋ยวมันยังไงเอ้าโดนเตะโอ้โหโดนเตะเป้าซะงั้นฮะ โอ้จุดสำคัญของชีวิต เอ้ามาชอนบอกฟื้นตัวไวเว้ยมาเวียงโดนอัด turnbuckle ซี เอ็ม Punk จะตบ โดนตบคืนหลบมาก่อน ยังไง Stinger เอ้าโดนรวบกด small package ขาติดเชือกไว้เนี่ยแขนเอากรรมการนับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยเลยเอ้าชอนนำหนึ่งแต้มเลยครับอืม โอ้เว้นจังหวะไว้ ฟังเสียงกรรมการไม่รู้เรื่องขออภัยด้วยฮะ มาโอ้โหชอนนำหนึ่งแต้มแล้วเมื่อกี้ใส่ Sweet Chin Music แล้วก็เป็น ในส่วนของ นะ small package เมื่อสักครู่นี้ครับผมนะ มาแล้วจะฟันศอกครับชอนไมเคิลเนี่ยอ่า signature ของแกเลย ฟันศอกแล้ว springboard ตัวขึ้นมาโดน power slam กลับโดยทางด้านของ ซี เอ็ม พังกดเลยกรรมการนับเร็วเข้า หนึ่ง สอง สามครับ เอ้าตีเสมอมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเหมือนกัน โอ้โหชอนไมเคิลเอาแล้วซีเอ็มพังโอ้แมตช์นี้มันเดือดครับพูดเลยเหวี่ยงไปอัดเออออกไปนอกเวทีซะก่อน เซียมพังมีเปล่าซัวทรง suicide dive มีไหมเซียมพังบอกไม่มีเออยังไม่มีเข้าใจเปล่า เออยังไงจังหวะนี้เซียมพังเตะก่อนเซียมพังบอกมานี่เตะอีกสักทีอ้าวต่างคนต่างวืดมาจับเหวี่ยงไปเด้งมาหนึ่งเชือกแล้วไม่ทำอะไร ซีเอ็มพังจะก้านคออีกทีหนึ่งไม่ได้ชอนต่อยคืน ชอนบอกมานี่เสียบเข้ามาจัดการทุบหลังก่อน มา roundhouse kick ลงไปครับ เอ้ยเป็น calf kick ลงไปโดยซีเอ็มพังแต่ว่าชอนบอกอย่าเพิ่งหน้า เตะสักทีหนึ่งชอนโดนแล้วเตะเอาโดนเสียบเข้าล็อกเลยเฮ้ยจะใส่ Pedigree ยังเอาไม่ได้โดนแบกกลับครับจับมาเป็น Samoan Drop ลงไป โดยทางด้านของชอนไมเคิล แหมแมตช์กำลังมันเลยฮะพูดเลยตอนนี้เออเออว่าจะพูดอะไรนะเดี๋ยวรอรอดูสถานการณ์แมตช์ไปอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผมนะ ยังไงชอนจะตบไม่ได้ซีเอ็มพังจะก้านคออีกหลบมาต่างคนต่างเคาน์เตอร์เก่งเอาโดนเหวี่ยงไปอัด turnbuckle ซีเอ็มพังจะใส่เลยไหม เอ้ยฟื้นตัวมาไวเตะเอาโดนตบซะงั้น มาซีเอ็มพังโดนรวบทุบหลังครับ ชอนตบ ชอนบอกเอ๊ะใครมันบ่นอะไรวะฮะแล้วซีเอ็มพัง springboard crossbody ลงไปเลยละกันชอนเออ ชอนแบบแกล้งล้มหน่อยก็ได้ฮะ ซีเอ็มพังบอกอะไรวะเนี่ยฮะ crossbody ก็ไม่โดนปะโถเอ้ย ยังไงจังหวะนี้ชอนชอนจะรวบหรอมานี่ฮะ ยังไงข่วนหน้าเอาโดนศอกกลับอีกแล้วชอนชอนบอกมานี่ รู้สึกว่าชอนไมเคิลในภาคนี้นี่ stat ค่อนข้างเยอะนะ นะครับผมนะ stat นี้ประมาณสักเก้าสิบกว่ากว่านะซีเอ็มพังนี้น่าจะแปดสิบกว่ากว่าเท่านั้นเองนะครับ เพราะตอนนั้นนี่ถืออ่าถึงแม้ว่าจะเป็นแชมป์โลกมาแล้วนะสำหรับซีเอ็มพังนะแต่ว่า ระดับของซีเอ็มพังนี่จะอยู่ค่อนข้างที่จะ mid card อยู่เหมือนกันนะยังไม่ถึงขั้นตัวท็อปเท่าไหร่นะครับผมนะ แล้วก็จะมีในช่วงที่ย้ายไปเป็นนะย้ายไปอ่าโดนโกนผมแล้วนะฮะเลิกเป็น Strength Age Society แล้วเนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็ไปมีเรื่องของ pipe bomb นะครับผมนะทำให้ซีเอ็มพังก็คือดังเลยนะ ถ้าดังจริงๆก็นั่นแหละฮะช่วงประมาณสักหลังเกมออกไปแล้วนะช่วงแบบ พวก WWE อ่าสิบสอง สิบสาม ประมาณนี้เลยนะที่ซีเอ็มพังเริ่มจะมาเป็นตัวพระเอกแล้วนะครับผมเนาะเหวี่ยงมาอ้าวออกไปนอกเวทีเตะร่วงไปเลยซีเอ็มพังครับ เหลืออีกหกนาทีฮะแมตช์นี้โอ้โหเรียกว่าแต้มยังตีเสมอกันอยู่นะหนึ่งต่อหนึ่งแต้มครับผมนะ มาเราจะได้เห็น finishing move ของ ซี เอ็ม Punk บ้างหรือเปล่านะ เมื่อกี้ชอน Sweet Chin ใส่ไปแล้วรอบหนึ่งกระตุกแขนใส่ ซี เอ็ม Punk ชอนบอกไอ้หนุ่มฮะยังไงจังหวะนี้อ้าวโดนเสียบเลยจังหวะนี้มาเป็น Tiger Bomb ลงไปเฮ้ย Tiger Bomb กรรมการนับ หนึ่ง สอง สามเรียบร้อยเอา ซี เอ็ม Punk นำเป็นสองแต้มแล้ว สองต่อหนึ่งแต้มครับตบอีกสักทีโดนศอกกลับ มาเอาโดนเลยเฮ้ยมา Teardrop Suplex เฮ้ยโอ้โห นี่ก็ finishing move เก่าฮะของชอนไมเคิล Teardrop Suplex ลงไปแต่ว่า ซี เอ็ม Punk ยังลุกขึ้นมาได้ ซี เอ็ม Punk บอกไม่เจ็บเอา การคอก็หลบมาอีกโดนเตะกลับครับ ซี เอ็ม Punk มานี่จับมาเป็น scoop slam ลงไปโดยชอนไมเคิลชอนบอกมาขอขอศอกเหินหาวซะหน่อยละกันแต่ว่าโอ้โห ซี เอ็ม Punk ลุกขึ้นมาไวอีกแล้วแล้ว ซี เอ็ม Punk จะทำอะไร ไม่ทำอะไรหรอฮะยังไงมาขอ Sweet Chin Music สักดอกหนึ่งละกันชอนไมเคิลยังไงจังหวะนี้ชอน Sweet Chin Music และอาลากศพมากลางๆเวทีซะหน่อยเตรียมกดเลยครับกรรมการรีบนับเร็วเข้าเอ้าไม่ได้ฮะโดนข่วนลูกตาโดย ซี เอ็ม Punk แล้ว calf kick โดน small package อีกแล้วเฮ้ยรวบกดอีกแล้วกรรมการ หนึ่ง สอง สามเรียบร้อยเลยเอ้าโอ้โห ชอนมาได้ small package สองดอกฮะโอ้แต้มตีเสมอ ซี เอ็ม Punk แล้วเป็นสองต่อสองแต้มครับผมนะตบสักทีหนึ่งก่อน ซี เอ็ม Punk โดนตบโดยชอน อ่าแล้วแมตช์นี้มันโอ้โหเรียกว่าเคาน์เตอร์กันไปเคาน์เตอร์กันมาจริงๆฮะแมตช์นี้เนี่ยมาจับ arm drag ลงไปก่อน ก็เดี๋ยว อ่ะ ช่วงนี้ช่วงอาจจะเริ่มผ่อนๆกันบ้างนะครับผมนะ ก็ นะในช่วงสิ้นเดือนหน้านะครับผมนะก็จะทำในส่วนของซีรีส์แมตช์ request นะฮะจากทางบ้านแหละ นะครับผมนะก็ใครที่แบบอยากดูใครเจอกับใครนะก็ลองอ่ะเฮ้ยกดก่อนหนึ่ง สอง เอ้ยยังโดนโอ้โหชอนไมเคิลเกือบไปแล้วเกือบได้แต้มนำฮะแล้วโดน chop block ลงมาโดยซีเอ็มพังโดนฮะ ชอนบอกมาขอศอกบินบ้างแล้วโอ้พี่พังของเราไม่ทไม่ทำอะไรเลยมาทิ้งศอกลงไปครับศอกบิน elbow elbow drop มาชอนบอกมานี่อ่ะขอสตาร์ทเครื่องมอไซค์ซะหน่อยมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุก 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 in my eye อ๋อนี่ just want you see นี่เป็นไงล่ะโดนซะ Sweet Chin Music ลงไปโดยชอนไมเคิลครับแล้วอ่ะพลิกศพกดคราวนี้ของจริงและกรรมการหนึ่ง สอง สามเฮ้ยโอ้ชอนไมเคิล อะไรครับเนี่ยซีเอ็มพังยัง kick out ทัน โอ้โหใส่ Sweet Chin Music แบบเต็มเต็มแล้วแต่ว่า โอ้ชอนไมเคิลครับ ซี เอ็ม พังนี่ kick out เฉยเลยเฮ้ย แล้วโดนเตะอีกแล้ว โอ้โห ซี เอ็ม พังโกงเก่งเหลือเกิน อ่า ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ มาเอาโดนฮะ มาใส่เป็นอะไร Gutbuster ลงไปก่อน ก็ใครอยากดูใครเจอกับใครนะ request match กันมาได้นะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยเอามามากดได้แบบนี้เนี่ยนะฮะชอนไมเคิลโอ้ใส่ finishing move นี่กดไม่ได้เลยครับนะชอนไมเคิลเนี่ยเราพี่พังของเราไม่ได้ จี ที เอส เลยเหรอเนี่ยฮะ ยังไงจังหวะนี้เออ Atomic Drop ลงไปก่อน ซี เอ็ม พังโกดูจากทรงไม่น่ารอดแล้วเนี่ยเอาโดนเหวี่ยงไปครั้งหนึ่งอัด turnbuckle คือตอนนั้นนี่พี่พังเป็น heel ด้วยนะ ชอนนี่เป็น face นะฮะ มายังไงจังหวะนี้ยังก่อน ซี เอ็ม พังบอกยังก่อนฮะ ก็ request กันในแมชนะครับผมนะ ก็อาจจะทำเฉพาะภาคนี้นะครับผมนะหนึ่งเลยคือนะ ก็ต้องเป็นตัวละครที่พอหาทำ template ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็น original เก่านะ ก็สามารถที่จะ request กันมาได้นะครับ ตัว original เก่าในเกมภาคนี้นะ หรือว่าจะเป็นตัวทำใหม่ที่ต้องหาทำได้จริง ๆ นะฮะ ใครที่แบบขอตัวระดับตำนานเก่าๆอะไรพวกนี้นี่ถ้ามันถ้ามันไม่มีนี่ก็ก็ไม่มีนะ หาทำไม่ได้นะครับผมนะ ก็สองเลยคืออยากให้บอทตีกันหรือว่าให้ผมเล่นเองก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ละกันนะ แล้วก็สามนะครับผมนะแมชนะครับผมนะ คือสามารถขอได้หนึ่งคนต่อหนึ่งแมตช์เหมือนเดิมนะครับผมอ้าวชอน Sweet Chin Music กดอีกแล้วหนึ่งสองสามครับ อ่า คราวนี้ซี เอ็ม พังบอกเออ กูนอนแล้ว เหลืออีกนาทีสี่สิบแปดวิครับนะซี เอ็ม พังเรียกว่าโดนนำทิ้งห่างเป็นสองแต้มแล้ว สงสัยเราจะไม่ได้เห็น จี ที เอส ของ ซี เอ็ม พังแล้วแหละนะ ชอนไมเคิลนี่มาจับมาใส่เป็นอะไร figure four ฮะ figure four leg lock ซะหน่อย ซี เอ็ม พังบอกปล่อยโก้ปล่อยโก้ปล่อยโก้เออ ปล่อยก็ได้อะไม่ได้ล็อกให้มันไอ้นี่อยู่แล้วฮะ ซี เอ็ม พังอ่า ถึงไหนแล้วเมื่อกี้นะ ก็อย่างที่บอกไปครับนะ ก็ request ตัวละครในภาคนี้นะครับผมนะที่หาทำได้นะครับผมนะ คือถ้าตัวไหนหาทำไม่ได้แล้วมันมีอยู่ในภาคอื่นก็เดี๋ยวจะลองไปเอาภาคอื่นมาเล่นเอาละกันนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของให้บอทหรือว่าคนอ่าเล่นเองก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไปได้ละกันนะ ส่วนกติกานี่คือก็อยู่ที่ว่าถ้าอ่าแมตช์ normal ทั่วไปถ้ากลัวแบบมันจะจบไวอะไรอย่างนี้เดียวเดี๋ยวก็จะหาแมตช์ที่เป็นกติกาพิเศษนะ อย่างเป็นพวก Iron Man Extreme Rule นะครับผมนะ หรือแม้กระทั่งแบบ Inferno อะไรพวกนี้นะ ก็ลองเดี๋ยว Submission อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวก็ลอง Create Match กันไปแล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่อยากจะบอกก็คือว่านะครับผมนะ ก็ช่วงนี้นี่คือนะ ก็มีผู้ที่สมัครสมาชิกมาแล้วนะครับผมนะ ใครที่เป็นสมาชิกอยู่นะ สามารถ request เพิ่มได้อีกหนึ่งแมตช์นะครับ ปกติจะได้อาจจะทำให้หนึ่งคนต่อหนึ่งแมตช์ใช่ไหม แต่ว่าสมาชิกนี้ก็จะเป็นสองแมตช์นะครับผมนะสองแมตช์นี่คือก็อยู่ที่ว่านะ สามารถ request ตัวละครพิเศษเพิ่มเติมได้นะครับผมนะ ถ้าหาทำได้ด้วยนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าตัวไหนมันหาทำไม่ได้ ก็หาทำไม่ได้จริง ๆ นะ ก็เดี๋ยวจะไปคอมเมนต์ตอบกันอีกทีหนึ่งนะว่าตัวไหนมันหาทำได้หาทำไม่ได้นะ ซี เอ็ม พังจะวิ่งมากระโดด springboard cross เอ้ย clothesline ลงไป แต่ว่าเวลาไม่ทันแล้วครับผมนะ จบเรียบร้อยครับ อือหือสิบห้านาทีนะ เป็นทางด้านของ ชอนไมเคิลครับ สามารถเอาชนะ ซี เอ็ม พังไปได้ครับ ด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างจะขาดลอยอยู่เหมือนกันนะ สี่ต่อสอง แต้มครับ ผู้ชนะในแมตช์นี้ The Heartbreak Kid Shawn Michaels ชอนไมเคิลส์ครับนะ สามารถเอาชนะ ซี เอ็ม พังไปได้ด้วยสกอร์ที่ขาดลอยฮะ สี่ต่อสอง แต้มนะครับผมนะ นี่ครับชอนบอกตบมือหน่อยครับ นี่ตบมือหน่อยครับ ผมอุตส่าห์ชนะได้เข้าใจไหมนี่เพราะพลังคนดูทุกคน ผมสามารถเอาชนะได้เข้าใจไหมฮะโหนี่ครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับเกมนะ WWE SmackDown versus. Raw ครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมนะ นี่ครับชอนไมเคิลฮะ นี่ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับ นี่คนดูทุกคนนี่ ที่ส่งเสียงเชียร์ให้กับผมนะ ผมถึงชนะนะ ซี เอ็ม พังได้ในแมตช์นี้เข้าใจไหมนี่ นี่ครับผมนะ ขอบคุณทุกคนนะ thank you very much ฮะ โอเคนะครับผมนะก็ฝากซีรีส์เกมของเรากันไว้ด้วยละกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบฮะฝากกดติดตามกันได้หน่อยครับ ช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ อยากดูใครเจอกับใครนะก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันไว้ได้เลยนะครับหนึ่งคนต่อหนึ่งแมตช์นะครับผมนะ ท่านสมาชิกที่สมัครเข้ามาสามารถ request เพิ่มได้อีกหนึ่งแมตช์เป็นสองแมตช์นะครับผมนะ ส่วนถ้าอยากดูเกมในภาคอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ภาคนี้นะ ก็คอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้แล้วกันถ้าหาทำได้ก็จะหาทำให้ได้ดูกันนะครับผมนะ ก็จะนับรวมเป็นการ Request แมตช์ไปในตัวเลยละกันนะครับผมนะ แล้วก็คลิป Request ทั้งหมดนี้ก็จะทำในช่วงสิ้นเดือนหน้านะครับพฤษภาคมนะ ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรรอดูกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ช่วงนี้อากาศมันร้อนซะเหลือเกินนะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยละกันนะครับผมนะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ